อันนี้เราอยู่ที่
หน้าราชภัฏ
หน้าราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ
จังหวัดเลย
จากเมื่อเช้านี่คนขับเป็นไงบ้างเมื่อเช้าขับรถไม่เป็นเลย
ไม่เป็นครับไม่เป็นไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลย
แล้ววันนี้เป็นไงครับ
ท่านวันนี้ก็โอเคครับสัก 90ได้มีความมั่นใจสัก90แล้ว
มีความ เรียนครึ่งวันมีความมั่นใจ90นะครับก็
เรียกว่าจับจูดเอาเลยครับภาษาอีสานบ้านเราก็เรียกว่าจับจูดนั่นแหละเมื่อเช้าเนี่ย
ไปไหนมาบ้างครับวันนี้
วันนี้เราก็ไปคืนลังเนาะไปซ้อม เข้าโค้งเดินหน้าถอยหลังที่คืนลัง
ไปปรับทักษะเนาะ
ปรับทักษะเบื้องต้นก่อนแล้วก็ ไปหลบฝึกหลบกลวยเดินหน้าถอยหลัง ที่วัดน้ำม่วง
ได้หมด
ครับแล้ววันนี้ก็
ตอนแรกนะครับ
ออกถนนจริง
เป็นคนที่แบบว่านั่งอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็ขับเองแล้วทุกสถานการณ์นะครับนี่คือสถานการณ์ที่รถเยอะ เต็มทั้ง4เลนนะครับ3เลน4เลนเต็มหมด อาการเก่งอาการอะไรก็ผ่านมาหมดแล้วโค้งเคิงอะไรก็มาหมดแล้วนะครับแต่ผมก็ไม่สามารถจะไปถ่ายให้ดูได้ทุกมุมทุกช็อตนะครับก็ถ่ายตามสมควรนะครับ สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับอายุมากอายุน้อยถ้าอยากจะเรียนนะครับก็ ลองโทรเข้ามาปรึกษาดูก่อนนะครับ 0883350072 นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับผม ขณะนี้เราอยู่ที่ หน้าราชภัฏจังหวัดเลยนะครับ นี่นะครับผม
มาจริงนะครับออกต่างจังหวัดก็มาจริงครับใครสนใจ
มาจริง
จะเรียนก็โอนได้เลยนะครับ ครูต้ามาจริงครับ confirm ครับผม
โอ๊ตแหมไม่ต้องคิดใช่ไหม
ครับโอนแบบไม่ต้องคิดครับถ้าอยากเป็นครับ
ถามปุ๊บเอ้ามาแล้วเหรอ
ของแต้ครับของแต้ คนเหนือก็ของแต้เจ้าเลยล่ะ
ระวังรถฝั่งขวาให้ดี นี่ก็เป็นเทปการขับออกถนนใหญ่นะครับก็ ให้ดูเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่ผมจะถ่ายตลอดนะครับมัน เดี๋ยวท่านจะรำคาญซะก่อน ก็ถ่ายเอาแบบพอประมาณอยากให้ดูว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ ทั้งรถเยอะทั้งอะไรเนี่ยสอนให้หมดครับในวันเดียวเนี่ยทั้งจอดทั้งถอยทั้งอะไรก็นั่นแหละจัดให้ เอาเป็นพื้นฐานนะครับที่เหลือก็ไปเพิ่มเติมไป อะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้าว่างถ้ามีรถนะครับผม สำหรับจังหวัดใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นกาฬสินธุ์ขอนแก่น นะครับโคราช ร้อยเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าอยากจะเรียนก็มาโทรมาปรึกษากันได้นะครับเอา ใครที่แบบว่า บางทีผมก็พูดเร็วบ้างอะไรบ้างจดเบอร์ไม่ทันนะครับบางคนมาคอมเมนต์ใต้ ก็แนะนำว่าก็กลับไปดูเอานะครับห <laughs> รือว่าก็กดติดตามนะครับถ้าท่านไม่อยากพลาด การอัปเดตใหม่ๆของผมนะครับก็กดติดตามนะครับกด Subscribe หรือกดแชร์นะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับผม ก็เช่นเดิมครับก่อนจากกันไปฝากเบอร์ไว้นะครับ 0883350072 นะครับผม ขณะนี้เราก็กำลังจะกลับหอพักนะครับโดยการจะไปยูเทิร์นที่หน้าหอพักพอดี เริ่มเปิดให้สัญญาณไฟนะครับแล้วก็ดูตามรถคันด้านหน้า นี่เป็นการยูเทิร์นครั้งแรกเลยนะครับซึ่งยังไม่เคยทำ
ครั้งแรกในชีวิตครับ
นะครับครั้งแรกในชีวิตที่ขับบนถนนแล้วก็จับจุดทุกอย่างทุกขั้นตอนเรียนรู้มาแล้วเป็นประสบการณ์ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ถ้าจังหวะไปได้ไปถ้าไปไม่ได้ชะลอเบรกแล้วก็บังคับพวงมาลัยด้านขวาไว้นะครับ หมุนพวงมาลัยได้อีก ระวังรถด้านขวาด้วยนะคืนพวงมาลัยได้ละ ส่งคันเร่งนิดนึง เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับ
<laughs> ยิ่งกลัวแต่
ยูเทิร์นโอเคครับแต่ไม่รู้พอครูลงจากรถแล้วจะเป็นยังไงครับ ต้องมาดูกันอีกทีครับ
จากนี้ไปก็จะเริ่มขับเลยนะครับพรุ่งนี้ก็เห็นว่าจะขับแล้วก็ออกไปหาทำงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่หอนะครับหอพัก ก็อย่างที่บอกนะครับรับสอนถึงประตูหน้าบ้านถึงหอพักนะครับถ้าอยากเรียนก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับเทปนี้นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไปกะดูว่าจะจอดตรงไหน